ครับวันนี้นี่บ้านเต้าไหนะครับ อาบุญยังนั่งมานี่
ฮะ
บุญยัง
บุญกฐิน
บุญกบุญกฐินนะครับป่านี่บรรยากาศของวัดบ้านเต้าไหของเฮานะครับเนาะบุญกฐินประจำปี ปียังนั่ง
ฮะ
ปีพศหยัง
พศสองสอง
สอง
ห้าหกหก
ครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ประจำปีนะครับ เป็นบุญกฐิน สามัคคีนะครับ มหากุศลนะครับ อ่าบ้านเต้าไหของเฮานะครับอ่า ตำตำบลนี่อย่างนั่ง
ตำบลศรีฐาน
ครับตำบลศรีฐานอำเภอ
ปะติว
ครับครับป่าติวอ่าชื่อหยังก่อ
เบล
ชื่อเบล
จ้า
ปอใด
ปสามจ้า
ครับนี่ปสามเนาะครับเนาะปสามโรงเรียนบ้านเต้าไหของเฮาเก่งนี่ครับปสามนี่นะครับ อ่าปสามอ่า เรียนอยู่ปสามนี่เก่งบ่
เก่งอยู่จ้า
โอ้เก่งอยู่เก่งเอกภาษาอย่างน้าบ้านนี่
อ่า
ภาษา
หลายอยู่จ้า
อ่าภาษาหลายอยู่มาตัวตัว อันนี้มานี่ ครับภาษานี่นี่ครับกนักเรียนบ้านเต้าไหของเฮานะครับเนาะอยู่ปสามอ่า อ่ามานี่เป็นมือบุญมืองานของเฮาบุญกฐินสามัคคีนะครับอ่าเจ้าน้อยนี่แห่กองยาวที่ฟ้อนเป็นบ่
เป็นจ้า
ครับนี่นั่งฟ้อนนี่ครับ นั่งฟ้อนนั่งล่ำประจำบ้านเต้าไหของเฮานะครับอ่าเจ้าน้อยนี่กองเหย้ากองเหย้าเพิ่นก็มาแล้วกองเหย้าบ้านใดนั่ง
โมโห
ครับครับกองเหย้ากับ สงสัยสิประจำบ้านเต้าไหเนาะครับเนาะ คณะกองเหย้าประจำบ้านเต้าไหของเฮานะครับอ่านี่คืออ่าเมื่อบุญเมื่องานของเฮานะครับเนาะมันนี่วันที่ตัวใดฮะผู้ใหญ่ก็ลืมแล้ว วันที่ตัวใดมานี่
โมโหคือกัน
อ้าวผู้ใหญ่ลืมเมื่อเด้อครับมานี่
ลืมคือกัน
ครับน่าจะเป็นวันที่สิบเนาะครับเนาะแม่นบ่วันที่สิบเนาะเป็นวันศุกร์นะครับกะ จะน้อยกะกองเหย้ากะมาแล้วนะครับนั่งนั่งล่ำกะมาแล้วนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปแห่ที่บ้านแห่อ้อมบ้านนะครับอ่ะ ตอนนี้ละเออ
อันพี่น้องแม่บนฟ้า บ่เป็นบ่เป็นมันที่นู่นทุกทีนะครับเป็นโดรนน้อยๆกำลังบินอยู่ข้างบนนะพี่น้องเออ